อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
น้ำผึ้งเทพภักดี น้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 หรือ ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกียรติเกษมสุขค่ะ สามคนร้ายพร้อมอาวุธสงครามบุกถล่มอาคารทำการหนังสือพิมพ์ชื่อดังที่ฝรั่งเศส สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสว่าเครือข่ายโทรทัศน์ฝรั่งเศสไอเทเล ว่าคนร้ายอย่างน้อยสามคน ซึ่งสวมหมวกคลุมศีรษะพร้อมอาวุธครบมือทั้งปืนกลปืนอากาและเครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี บุกยิงถล่มสำนักงานหนังสือพิมพ์ชาลีแอบโด ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์แนวเสียดสีรายสัปดาห์ของฝรั่งเศสใจกลางกรุงปารีส ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง ศพ และบาดเจ็บ สิบ คน ซึ่งในจำนวนนี้อาการสาหัส ห้า คน โดยในอดีตที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เคยเผยแพร่การ์ตูนล้อเลียนพระศาสดามูฮัมหมัดของศาสนาอิสลาม ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และล่าสุดหนังสือพิมพ์ชาลีแอบโด เพิ่งทวิตการ์ตูนล้อเลียน นายอาบูบาเคอร์ อันแบกดาดี ผู้นำกลุ่มหัวรุนแรง ไอ เอส ผู้เห็นเหตุการณ์หลายรายเผยว่ามีเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นในอาคารสำนักงานของหนังสือพิมพ์ดังกล่าว ขณะที่คนร้ายเข้าไปในตัวอาคารพร้อมอาวุธสงคราม และเปิดฉากยิงสังหารหมู่ผู้คนไม่เลือกหน้า พร้อมตะโกนคำว่าแก้แค้นให้พระศาสดา และยิงปะทะกับกองกำลังรักษาความมั่นคงด้วย ซึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสมีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยหนึ่งนาย อย่างไรก็ตาม สิ้นเสียงปืนคนร้ายก็หลบหนีออกจากตัวอาคารไป ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายครั้งใหญ่ทั่วกรุงปารีส แหล่งข่าวระบุว่าระหว่างการหลบหนีมือปืนได้ปล้นรถยนต์และพุ่งชนคนเดินถนนคนหนึ่งล้มลง ก่อนจะขับรถด้วยความเร็วหลบหนีไป ด้านประธานาธิบดีฟองซัวออลลอง ผู้นำประเทศฝรั่งเศส รีบเร่งเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ และเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีฉุกเฉิน พร้อมให้สัมภาษณ์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการก่อการร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สามารถสกัดการก่อ ขออภัยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สามารถสกัดการก่อการร้ายได้หลายครั้ง ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ทางรัฐบาลได้เพิ่มระดับการเตือนภัยขั้นสูงสุดทั่วพื้นที่กรุงปารีส ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะ สามเณรเอกชัยเมรีจะมีข้อคิดดีๆอย่างไรไปรับฟังจากสามเณรกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน การทำลายชื่อเสียงซึ่งกันและกันย่อมก่อความแค้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นการทำลายชื่อเสียงของกันและกัน หากผู้ถูกทำลายชื่อเสียงไม่ปล่อยวางแล้วไซย่อมเกิดความขุ่นเคืองแล้วก็เกิดความแค้นซึ่งกันและกันอันจะนำไปสู่การทำลายชีวิตซึ่งกันและกัน ซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วหลายหลายต่อครั้ง โดยเฉพาะเหตุการณ์ดังกล่าวเจริญธรรม
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรนะคะ ที่มีข้อคิดดีๆค่ะ และทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่